ครับ วันนี้ฝนตกนิดหน่อยครับ พื้นถนนเลยดูค่อนข้างเปียกนะครับ ก็เพิ่งไปซื้อชาไข่มุกเจ้าเดิมเมื่อวานนะครับ เนี่ยครับรถค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ข้ามถนนนะครับ
ถ่ายตรงนี้สวย
มีรถที่ถูกดัดแปลงมาเยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้เราข้ามถนนมาแล้ว จะจะได้ยินว่ามีเสียง แต่รถค่อนข้างเยอะนะครับ ตรงนั้นคือ คนที่รอรถเมล์นะครับนี่คือรถเมล์ของจีนนะครับ จากหงเหอนะครับ เข้าไปในเมือง อันนี้เป็นเรื่องปกติของที่นี่นะครับ คือเขาจะบีบแตรเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ ตอนนี้เราก็กลับที่พักเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวอย่างไรก็ตาม เดี๋ยวผมต้องเอา รูปต่างๆ ไปลงคอมนะครับ มีอะไรขวัญ ขวัญ
ไม่รู้ว่าพี่บีจะอยู่ทันไหมคะก็ ทนเลย
เออฮะ มีอะไรจะพูดไหม วันนี้ กินเยอะแล้วเนี่ย
วันนี้กินป๊อปคอร์น
ก็เมื่อวานก็กินไม่ใช่เหรอ
อันนี้ ชาไข่มุกรส
อืม
เชียงเจียว
คือ
กล้วยหอม
อืม
หอมอย่างเดียวไม่หวานเลย
<laughs> ไม่มีรส อะไรก็โอเค งั้นเดี๋ยวพักแค่นี้ไว้ก่อนละกัน บ๊ายบายครับ